สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยคําตอบของคําถามที่มีอยู่ว่าการใช้อักษรย่อของหลักสูตรใดซึ่งไม่ถูกต้องกอไก่ปวชคือประกาศนียบัตวิชาชีพขอไข่ปวสคือประกาศนิยบัตวิชาชีพชั้นสูงขอควายปทศคือปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ งงงูถูกทุกข้อคำถามข้อนี้นะครับเขาถามถึงการใช้ตัวอักษรย่อนะครับแทนหลักสูตรในระดับต่างๆที่จัดการเรียนการสอนในอาชีวศึกษานะครับแล้วก็ถามไปว่าไอ้ข้อไหนนะ่ยที่มันแทนตัวอักษรย่อได้ไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นท่านจะต้องหาตัวอักษรย่อที่มันแทนลงไปไม่ถูกต้องนะครับตามตัวเลือกตอบทั้งหมด มีงองงูที่บอกว่าถ้ามันถูกต้องทั้งหมดก็ให้ตอบงองงูนะครับแต่ถ้ากไก่ขอไข่ข้อปอยข้อไหนไม่ถูกต้องท่านก็ต้องเลือกนะครับดังนั้นข้อนี้มันจะต้องไปอ่านเนื้อหาจากระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการจัดการสอนประกาศนียบัตรวิชาชีพระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าโดยการจัดการเรียนการสอนประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแล้วก็ไป อ่านในส่วนของระเบียบของปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการเช่นเดียวกันนะครับเขาก็จะกําหนดในส่วนของตัวอักษรย่อในการแทนหลักสูตรต่างๆเอาไว้นะครับฉเฉลยนะครับทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกต่อเป็นคอควายครับปอทอสอคือปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการจะเป็นตัวย่อที่มันไม่ถูกต้อง ตามที่โจทย์ถามนะครับก็ตอบข้อควายเพราะปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการนะ่ะจริงๆแล้วเขาใช้คำว่าทออจุดบอรครับหนังสือไม่สวยเท่าไหร,นร,ออร่นะครับทอรอจุดบอนะครับเป็นเทคโนโลยีบัณฑิตนั่นเองนะครับส่วนก็ไก่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพเนี่ย ตัวย่อที่เขาใช้ก็คือปวชครับส่วนขอใครประกาศสนิบัตวิชาชีพชั้นสูงก็ใช้ตัวยอว่อว่าปวสนะครับแต่มีคอควายเนี่ยที่มันใช้ผิดปวสเนี่ยจะเป็นประกาศนนิบัตเทคนิคประกาศนนิบัตเทคนิคครูชั้นสูงอะไรประมาณนี้แหละครับถ้าจําไม่ผิดนะฉะนัน้นมันใช้ผิดนะครับเพราะว่าเปย์ยตีาสายทคโนโลยีห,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 หรือสายปฏิบัติการเนี่ยมันต้องใช้ทจุดทรอ,อจุดบอนะครับ ส่วนงองูก็ถ้าใครตอบก็ผิดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถูกทั้งหมดมันมีคอควายที่มันผิดดังนั้นกอไก่ขอไข่คอคอวายอ่ากงองูเป็นคําตอบที่ผิดนะครับฉเฉลยคําตอบที่ถูกก็จะเป็นข้อคอควายนะครับเพราะคําถามถามว่าการใช้ตัวอักษรย่อของหลักสูตรใดไม่ถูกต้องนะครับคอควายไม่ถูกต้องครับถ้าปตสอสต้องต้องเป็นอีกคํานึงถ้าเป็นปัญญาตรีดุสาเทคโนโลยีปฏิบัติการต้องเป็นทอทรจุดบดจุดนะครับ ประมาณนี้ท่านใดมีเนื้อหาเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ